Yes.
มิน่าคอนนิชิวะก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KTP.channel วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะแนวโรแมนติกคู่รักหวานชื่นกันนะครับ ซึ่งขอบอกตามตรงเลยว่าพักหลังมานี้ผมไม่ค่อยได้ดูเมะแนวโรแมนติกเลย จะไปดูพวกแนวโชเนนสายหลักซะมากกว่าทำให้ในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเมะเก่านะครับ หลายคนอาจจะรู้จักหรือเคยดูมาแล้ว ผมก็ต้องขอโทษจริงๆ ที่ผมไม่ได้ไปหาเมะใหม่ๆมาแนะนำให้ดู และอีกอย่างหนึ่งในคลิปนี้ผมพยายามเลือกเฉพาะเรื่องที่ผมยังไม่เคยแนะนำนะครับทำให้จะไม่มีพวกเมะดังๆ อย่างเรื่องทากากิซังหรือเรื่องรุ่นพี่กระต่ายที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ผมก็พูดซะยาวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่ามีเมะเรื่องอะไรกันบ้าง
Paying for your tan, and I'm your biggest fan. And you said this your jam, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always told me I never call her.
อันดับที่ 10 โคโตอุระซัง เรื่องราวของสาวน้อยโคโตอุระฮารุกะ เธอเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่สามารถอ่านใจคนได้ แต่พลังนี้ไม่เป็นเรื่องดีสำหรับเธอสักเท่าไหร่ เพราะมันทำให้เธอได้รับรู้ถึงด้านมืดภายในจิตใจของผู้คนมากมาย ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังและท้อแท้ กลายเป็นคนไร้อารมณ์ไม่มีเพื่อน จนต้องย้ายโรงเรียนอยู่บ่อยๆ หลังจากเธอได้เรียนต่อชั้นม.ปลายที่โรงเรียนใหม่แห่งหนึ่งท่ามกลางคนส่วนใหญ่มองว่าฮารุกะเป็นคนแปลกๆ แต่เธอก็ได้พบกับมานาเบะโยชิฮิสะ เด็กหนุ่มซื่อๆผู้มีจิตใจงดงาม เขายิ้มให้ฮารุกะอย่างจริงใจ และเป็นเพื่อนกับเธอพร้อมทั้งสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอ และทั้งคู่ยังเข้าชมรมวิจัย ESP ที่โรงเรียนอีกด้วย เรื่องราวของฮารุกะจะเป็นเช่นไรก็ต้องลองติดตามดูนะครับ เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีดราม่านิดนึงนะครับ
Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always told me I never call her. Oh yeah, I'm living this life like
อันดับที่ 9 บันทึกใสจากวัยฝัน เรื่องย่อกล่าวถึงโยชิโอกะฟุตบะ นักเรียนชั้นม.ปลายปีหนึ่ง เธอไม่สามารถลืมทานากะคุง รักแรกของตนสมัยม.ต้นได้ เธอต้องทำตัวเสแสร้งไปวันๆ เพราะเคยมีประสบการณ์ถูกเพื่อนผู้หญิงสมัยม.ต้นกีดกันไม่ให้เข้ากลุ่ม เธอได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นทานากะคุง แต่ทว่าเขากลับมีนิสัยที่ต่างจากเมื่อก่อนมาก แล้วเรื่องราวของทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องลองไปหาดูกันนะครับ เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกจ๋าไปเลยนะครับ มีคอมเมดี้นิดๆ ดราม่าเล็กน้อยนะครับ
Growing round the clock, yo. She like that, wanna try that, wanna bite that. She got a nice treat her right, yeah. She sipping white, yeah. We go all night till we see the sunlight.
อันดับที่ 8 สโนไวท์ผมแดง เรื่องราวของหญิงสาวชาวเมือง ผู้มีความรู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต่างๆ และยังเป็นเจ้าของเรือนผมสีแดงสดราวกับผลแอปเปิล จู่ๆเธอก็ถูกเจ้าชายราจิ รัชทายาทอันดับหนึ่ง ผู้มีชื่อเสียงในด้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรียกเข้าพบ เพราะเกิดสนใจในสีผมของเธอ และต้องการให้เธอมาเป็นสนมของเขา จึงเป็นเหตุให้ชิรายุกิตัดสินใจหนีออกจากราชอาณาจักร และในระหว่างทางนั้นชิรายุกิก็ได้พบเข้ากับเซน ชายหนุ่มที่เข้ามาช่วยเหลือเธอ และได้ตกลงเป็นเพื่อนกัน โดยที่เธอหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วเซนนั้นเป็นถึงเจ้าชายรัชทายาทอันดับที่2แห่งอาณาจักรคลาริเนส ผมเคยเห็นเรื่องนี้อยู่ในแอป Bilibili ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าซับมันจะโอเคหรือเปล่า
Take your chances to embrace the waterfall.
อันดับที่ 7 คุณหนูปากร้าย X จิ้งจอกปีศาจ เรื่องราวของสาวน้อยชิราคิอิน ลิลิจิโยะ ลูกสาวตระกูลเก่าแก่ใหญ่โต คุณหนูผู้ไม่เคยอยู่คนเดียวและไม่เคยปราศจากผู้คุ้มกัน เธออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองและใช้ชีวิตอย่างอิสระในแบบฉบับของเธอเอง ภายใต้เงื่อนไขที่จะได้อยู่คนเดียว เธอจึงจำเป็นต้องย้ายมาอยู่ในแมนชั่นสุดหรู ชื่ออายาคาชิคัง ที่คุ้มกันอย่างแน่นหนา ซึ่งที่นี่เธอได้รับการคุ้มครองโดยคนจากองค์กร SS ถึงแม้ว่าลิลิจิโยะจะปฏิเสธไปแล้วก็ตาม เมื่อเธออาศัยอยู่ในแมนชั่นนี้ก็ได้พบกับความจริงที่ว่าชายหนุ่มที่คุ้มครองรับใช้เธอนั้น เป็นผู้ที่เธอเคยช่วยเหลือเขาไว้ในอดีต และตัวเขาต้องการรับใช้เคียงข้างเธอ เรื่องราววุ่นๆระหว่างนายกับบ่าว และผู้อยู่อาศัยที่ล้วนแต่ไม่ธรรมดาจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่พระเอกหล่อมาก ส่วนนางเอกก็น่ารักมากครับ
Waiting for time to defeat our demons. And there's a sparkle in your eye that believes in feelings. You can find a paradise within your heart.
อันดับที่ 6 เธอกับฉันเพื่อนกัน1สัปดาห์ ฮาเซยุกินักเรียนชั้นม.ปลายสังเกตว่าฟูจิมิยะคาโอริที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นมักจะอยู่คนเดียวและดูเหมือนจะไม่มีเพื่อน จึงเข้าหาเพื่อขอเป็นเพื่อนกับคาโอริ ทว่าคาโอริได้เผยว่าเธอจะสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับเพื่อนสนิทในทุกๆวันจันทร์ แต่ยูกิก็ยังคงพยายามที่จะขอเป็นเพื่อนกับคาโอริอีกครั้งในทุกๆสัปดาห์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรหามาดูเป็นอย่างยิ่งครับ
Embrace the waterfall.
อันดับที่ 5 เจ้าสาวจอมเวท ฮาโทริจิเซะเด็กสาวที่สูญเสียคนในครอบครัวจนไม่เหลือใคร เธอจึงเลือกขายตนเป็นทาสในตลาดมืด จนได้รับการซื้อตัวโดยจอมเวท เอเลียส เอ็ดเวิร์ด ผู้ที่ให้เธอเป็นทั้งลูกศิษย์และคู่หมั้นของเขา เขาได้พาเธอมายังดินแดนที่เวทมนต์มีจริง แตกต่างจากโลกที่เธอเคยอาศัยอยู่ และได้ใช้ชีวิตใหม่ที่ต่างจากเดิมในคฤหาสน์ของเอเลียส เรื่องนี้จะเป็นแนวแฟนตาซีเวทมนต์นะครับ และเนื่องจากตัวพระเอกของเราไม่ใช่มนุษย์ ความรักในเรื่องมันก็เลยแปลกๆหน่อย แต่ว่าเรื่องนี้สนุกมากๆครับ สามารถหาชมได้ใน AIS Play
Are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies.
อันดับที่ 4 ฝากใจไปถึงเธอ เรื่องราวของโคโรนุมะซาวาโกะ เด็กสาวมัธยมที่ถูกตั้งฉายาว่าซาดาโกะ จากเพื่อนร่วมชั้น เนื่องจากภาพลักษณ์ภายนอกของเธอคล้ายกับตัวละครผีสาวผมยาว ชุดขาวในหนังญี่ปุ่นเรื่องเดอะริง ซึ่งซาวาโกะถูกคนรอบข้างหวาดกลัวและเข้าใจผิดมาตลอดตั้งแต่เด็ก จนมีแม้กระทั่งข่าวลือว่าเธอมีพลังวิญญาณแก่กล้า และสามารถสาปแช่งผู้คนได้จริงๆ นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อน หรือมีใครอยากเข้าใกล้ ซึ่งแท้จริงแล้วภาพลักษณ์ภายนอกของเธอล้วนแตกต่างจากเนื้อในของเธออย่างสิ้นเชิง จนมาวันหนึ่งซาวาโกะได้พูดคุยกับเด็กหนุ่มยอดนิยมอย่างคาเซฮายะ ที่ได้เข้ามาพูดคุยกับเธออย่างเป็นธรรมชาติ ไม่หวาดกลัวเธอ นั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนให้ซาวาโกะมีกำลังใจที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น
Forward motor, never slower, get to know ya. Don't come make me drop my shoulder. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe, is in the mind that you feed, it's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me. Yeah. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something.
อันดับที่ 3 หวานใจนายตัวป่วน เรื่องราวของนักเรียนมัธยมปลาย2คน และเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันอย่างมิซุทานิชิซุคุ เด็กหญิงที่สนใจแต่เรื่องเรียน กับโยชิดะฮารุ หนุ่มเจ้าปัญหาของโรงเรียน ที่มักก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน จนสร้างความลำบากใจให้กับคนอื่นๆ แต่เขากลับต้องมานั่งข้างๆชิซุคุ จนเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาไม่ขาดสาย เรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ และก็เพิ่งเข้า Netflix ไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
Don't need nobody's help, you can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine, get back up to the grind. And never lose sight of your mission. Be driven, this life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it.
อันดับที่ 2 ซากุระโซ หอพักสร้างฝัน เป็นเรื่องราวของนักเรียนหนุ่มปี 2 ที่ชื่อว่าโซราตะคันดะ เขาอาศัยอยู่ในหอพักซากุระโซ เป็นหอพักที่เต็มไปด้วยเหล่าเด็กมีปัญหามากมาย และในวันหนึ่งก็มีสาวน้อยน่ารักอย่างมาชิโรชินะ ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในหอพักนี้ด้วย เธอมีฝีมือด้านศิลปะในระดับยอดเยี่ยม ต่อมาโซราตะคิดว่าเขาควรจะปกป้องมาชิโร่จากเหล่าพวกคนประหลาดในซากุระโซ แต่มาชิโร่ก็ดันมีความลับที่น่าแปลกใจอยู่ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเธอดูแลตัวเองไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องหรือแต่งตัว ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าเพื่อนๆในหอพักยังได้แต่งตั้งให้เขาเป็นคนคอยดูแลมาชิโร่ ดังนั้นโซราตะจึงต้องคอยสอนเธอให้ทำตัวเหมือนสาวน้อยทั่วไป และเรื่องราววุ่นวายต่างๆจึงได้เกิดขึ้น
I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. Got a body and she naughty, never want her off me. Hot like wasabi, hot like some coffee. We drink like a hobby, like to get sloppy. We ain't never stopping.
อันดับที่ 1 รักสุดเพี้ยนของยัยเกรียนหลุดโลก เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อโทงาชิยูตะนักเรียนชั้นมัธยมปลาย ซึ่งในขณะที่เขาเรียนอยู่ชั้นม.ต้น เขาเป็นโรคเพ้อฝันจากความเป็นจริง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภาวะป่วยม.2 โดยเขาคิดว่าเขามีพลังพิเศษที่ได้รับมา และเรียกตัวเองว่า Dark Flame Master ทำให้เขารู้สึกแปลกแยก และเมื่อหลุดพ้นจากภาวะดังกล่าว เขารู้สึกอายทุกครั้งและพยายามที่จะลืมมันไปให้หมด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโรงเรียนมัธยมปลาย แต่แล้วเขาก็ได้พบกับทาคานาชิริกะ ที่มีภาวะเพ้อฝันอยู่คนเดียวเช่นกันกับเขาในสมัยก่อน ซึ่งเธอรู้ว่าเขาเคยชอบในเรื่องพลังพิเศษแบบเดียวกับเธอเช่นกัน จึงเกาะติดเขาอยู่บ่อยๆ และทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายขึ้น เรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักและก็สนุกมากๆเลยครับ ยังไงก็ต้องไปหาดูมาให้ได้นะครับ
Yeah, I work like that, got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป 10 อันดับอนิเมะแนวโรแมนติกคู่รักหวานชื่น เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนจากกันไปผมมีเรื่องจะพูดนิดนึงนะครับ คือตอนนี้ช่องของผมก็มีผู้ติดตามถึง 5,000 คนแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยจริงๆที่ติดตามช่องของผม ทั้งที่ผมเองก็หายไปช่วงนึงเลยไม่ได้ทำคลิป ไม่ใช่สิหายไปหลายช่วงเลยแถมยังหายไปนานมากอีกด้วย เป็นปีกว่าเลยมั้ง แต่ก็ยังมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ผมยัง ไม่ได้อัพคลิปอะไร และผมเองก็ไม่ใช่คนที่พูดเก่งอะไรด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังติดตามกันอยู่ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยที่เป็นกำลังใจให้มันทำให้ผมรู้สึกดี และก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปเพิ่มขึ้นมากๆ และก็หลังจากนี้ผมสัญญาว่าจะพยายามทำคลิปอย่างน้อยก็ต้องให้ได้เดือนละคลิปนะครับ และก็จะไม่หายไปแบบนั้นอีกแล้วนะครับ ผมสัญญา และอีกเรื่องหนึ่งคือคลิปนี้ผมจะเปิดเป็น Q&A ใครอยากรู้เรื่องอะไรทั้งเรื่องอนิเมะหรือว่าเรื่องของผม ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ซึ่งถ้ามีคนถามเข้ามาเยอะผมก็จะทำเป็นคลิปมาตอบเลย แต่ถ้าน้อยผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วยังมีประมาณ 4-5 คอมเมนต์ผมก็ขอพิมพ์ตอบในเม้นต์นะครับ และก็ขอมีกติกานิดนึงคือช่วยพิมพ์หน้าเม้นต์หน่อยว่า Q&A ผมจะได้รู้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ และก็ช่วยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่